สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงดันเลเวล เจ็ดสิบ รถไฟนะครับ ลงไปเรื่อยๆ กี่รอบก็ตามนั้นแหละนะครับ รอที่จะรอเวลาวอนะครับคิดว่าน่าจะได้สักแปดรอบไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆเลย รอว่าจะมีของอะไรที่แบบมีมูลค่าตกหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลักๆของที่มีราคาในด้านนี้นะครับ ก็คือเข็มขัดนะครับ เอาไว้ใส่คอลเลกชันแล้วก็พวกดิสก็ถ้ารวบรวมมาเยอะๆก็ขายได้นะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะคราฟได้แต่ว่าก็เราก็เก็บรวบรวมไว้นะครับ ก็ค่อยไปขายทีเดียว ของเล็กๆน้อยๆรวบรวมไว้เยอะๆก็ขายได้นะครับวันนี้ตัวละครตัวนี้ เออไม่ใช่ตัวละครตัวนี้ ไอ ดี นี้นะครับ ไม่มี ไม่มี Apple มาให้กดเลยวันนี้ เพราะฉะนั้น เออเลเวลก็เลยยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ กับอีกประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าช่วงเลเวล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จะไป สองร้อย เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ Apple เรียกว่า ต้องดูว่าต่อหนึ่งลูกใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คือ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งลูกเนี่ย ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ค่อยมานั่งนับเลยว่าร้อยหนึ่งเนี่ย ว่ากว่า อี เอ็กซ์ พี จะอัพ เอ้ยว่ากว่าเวลจะอัพ จะใช้เอ่อกี่ลูกนะครับ แต่ว่าลูกเดียว Apple ลูกเดียว อันเนี้ยผมไม่ ผมไม่แลกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าค่อนข้าง คือหนึ่งลูกอะ ถ้าหนึ่งลูกอาจจะใช้สองเจมนะครับ ห้าลูกใช้เอ่อ เก้า เก้าเจมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสิบลูกเนี่ยใช้สิบ น่าจะสิบ สิบเจ็ดมั้งครับ หรือ หรือเท่าไหร่อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะส่วนใหญ่มันจะมีหนึ่งลูก ห้าลูก แล้วก็สิบลูก น่าจะสิบเจ็ดมั้งครับ ตัวเลขคุ้นๆอยู่ก็ไปเรื่อยๆอยากได้เข็มขัดจังเลย ไม่ได้ปึ๊บ ไป ลงดันเล็ก ก็ได้ไอได้หินเยอะก็ คนละแบบก็ถือว่าได้เรื่อยๆ ใช้คำว่าได้เรื่อยๆแล้วกัน ป๊าบ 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 เที่ยวนี้มาช้า Battle Mode สาม จัดการบอสไม่ทัน อืม ฮึบ ยังไม่ได้ สองนาที รอบละสองนาทีกับ เวลาอีก ประมาณสิบห้ากับเกือบสิบห้านาทีก่อนที่จะ ลงวอ น่าจะได้แปดรอบ คิดว่าน่าจะได้อยู่ แต่ว่ามันชอบติด ตามมุมนี่แหละ ไอ้เงินที่หาตอน เงินที่หาอยู่ช่วงนี้ก็เรียกว่าหาเพื่อรอวันที่ร้านลิงสุ่ม แอปเปิล อย่างเดียวเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวถึงร้อย คือต้องเรียกว่าเตรียมเงินไว้ซื้อเจมเลยนะครับเพราะยังไงพื้นฐานตัวละครเราต้อง คือมันขาดไม่ได้อยู่แล้ว จะไปเก็บเองก็ขี้เกียจ แล้วก็เปลืองไฟด้วย ก็เลยยังไม่มีเวลาปล่อยตัวละครทิ้งไว้นะครับ อาจจะไปเก็บช่วงคูณ เพราะว่ายังไงมันยังเหลือ เอ พี อยู่ ที่บางบาง เอ่อ บาง เอ พี ของรูน ยังมีอีกหลายรูนที่ยังไม่ได้เรียนนะครับแต่ไม่ใช่รูนโจมตีนะครับ เป็นรูนป้องกันกับรูน status เพราะว่าตัวนี้ยังไงเราลงแต่ดันเล็กๆอยู่แล้วนะครับ เต็มที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า นะครับ ที่ตัวนี้ลงอยู่ เพราะฉะนั้นการเพิ่ม defense เนี่ยมัน มันยังไม่จำเป็นสำหรับตัวลงดันเล็กนะครับ ผมก็เลยเน้นรูนไปที่รูน Attack มากกว่า แล้วก็เหลือ Honor Honor ด้วย คลาส ด้วย ให้มันเต็มไปทีละอย่าง อืม โอเค ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ยาวไป ฮึบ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  ตีให้หมด ตีให้หมด ฮึบ ฮึบ เรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวถ้าด้านนี้ครบ สองพัน รอบก็ไปลุย แปดห้า กันเลยยาวๆ แปดห้า ยาวแน่นอนนะครับ เพราะว่า แปดสิบ ดัน แปดห้า ขาวน้ำเงินเนี่ย มัน สามพัน รอบ เรียกว่าลงกันจน ตาเปื่อยกันเลยทีเดียว ปั๊บ ไปเรื่อยๆ เราต้องสู้ เราต้องสู้ เอ้ย ติด ตรงนี้เราแดดเข้ามา บิงเข้ามายืนข้างใน ไกลๆหน่อยได้อยู่นะครับ บางทีถ้าเรา ไปยืนติดกำแพงมากเนี่ย แล้ว ยืนติดกำแพงมากแล้วเวลาบอสเกิดประตูมันมาขังไอ้ตรงบอสหมีเมื่อกี้นะครับ มันจะทำให้เรา บางทีตัวเราจะหลุดไปนอกกรง แล้วจะเข้ามาตีเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับ ก็พยายาม ยืนชิดกรงไว้เลย เอ้ย ไม่ใช่ยืนชิดกรง พูดผิด ยืน ให้เข้ามาข้างในหน่อยได้นะครับ เดี๋ยวลงอีกสัก สองรอบ ก็น่าจะได้เวลาวอพอดี นะครับ ช่วงวอก็เดี๋ยวผมต้อง บอกว่าขอไปวอก่อน ฮึบฮึบฮึบ ฟาร์มเข้าไป อย่างนี้ทั้งวันยังได้ ฮึบฮึบฮึบ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ ฮึบ อืม จริงๆถ้าแบบได้ เอ่อ status regen เอ็ม พี Auto เนี่ย โห ผมว่าสวยเลยนะ พอ wizard เนี่ยใช้ เอ็ม พี เยอะ ตอนบิงกับแดดอะ ถึงแม้ว่า ได้ เอ็ม พี Auto มามันก็ยังไม่ได้ช่วยให้ เอ็ม พี ไม่ลดขนาดนั้นตอนบิงกับแดดนะครับ มันรีไม่ทันอยู่ละ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะน้อยลง ยิ่งด่านที่ต้อง เคลื่อนไหวตลอดทางดันเจียนอย่างเงี้ย น่าใช้น้อยลงเยอะพอสมควรเลย อืม วันนี้ก็ยังไม่ใช่วันของเรานะครับ ยังได้อะไรที่ไม่ใช่ของใหญ่ๆ ก็ได้เป็นของทั่วไปมากกว่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ที่เป็นการลงดัน เลเวล เจ็ดสิบ รถไฟก็ จบไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะผมจะต้องไปลงวอลต่อด้วยอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ใครมีคำถาม สงสัยก็ พิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe นะครับผม สวัสดีครับ